Clap hands when please. Say good afternoon, teacher ชัชนัน one two three start. Good afternoon, teacher ชัชนัน
Good afternoon, student. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
Just so happy ค่ะ โอเคค่ะ Look at to teacher please. หันหน้ามานะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการนับเพิ่มจำนวนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาลับสมองกันก่อนด้วยบทเพลงเพลงนี้อ่ะเด็กๆพร้อมกันค่ะ one two three go
ไม่ยาก
เท่าไหร่ฝึกให้ไว้ค่อยๆท่องเอาเตรียมตัว ต้องเล่นกันเบา one two three go
ห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ
ห้า ห้า
ห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
ห้าหนึ่ง
ห้า
ห้าสอง
สิบ
ห้าสาม
สิบห้า
ห้าสี่
ยี่สิบ
ห้าห้า
ยี่สิบห้า
ห้าหก
สามสิบ
ห้าเจ็ด
สามสิบห้า
ห้าแปดห้าเก้า
ห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบห้า
ห้าสิบสอง
หกสิบ
มอบดอกไม้บานให้กับตัวเองหน่อยค่ะยินดีเก่งมากเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเชลโลจะพาเข้าสู่กระบวนการการเรียนการสอนการนับเพิ่มทีละ ห้า โดยการนับเพิ่มครั้งละ ห้า เดี๋ยวขอเชิญ helper นะคะ มาช่วย teacher โรสในการทำกิจกรรมด้านหน้าหน่อยนะคะอ่ะขอตัวแทน helper ค่ะ Stand up please come here in front ค่ะ เชิญมาข้างหน้าเลยนะคะอ่ะนะคะ ขออ่ะช่วยเชิญด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะ เราจะเพิ่มการนับจำนวนโดยให้นักเรียนนะคะนำไข่นะคะใส่เข้าไปที่แผงให้ได้จำนวนแถวละเท่าไหร่คะแถวละเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบ
จำนวนเท่าไหร่คะ
ห้า
ห้า Count all together one two three start
One,
one
two,
two
three, four,
three one two three four five
five,
six
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen,
twelve ได้ค่ะอ่ะใส่เข้าไปค่ะ sixteen seven
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, Five, six,
Again, twenty-nine, thirty, thirty, thirty.
Thirty.
จำนวนเท่าไหร่คะ thirty
ยี่สิบ
สามสิบอ่ะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า เมื่อเพื่อนนำไข่ลงไปใส่แต่ละแถวแล้วจะได้ทั้งหมดกี่แถวคะ Show hand please.
หก
How many เท่าไหร่คะ
สิบ
Six มอบดอกไม้ช่อโตให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งหมด หก แถวนะคะ เราจะได้จำนวนไข่แถวละ ห้า ฟองทั้งหมด หก แถวนะคะ one two three four five six นะคะ หก แถวนะคะ แถวละ ห้า นะคะ นับพร้อมกันค่ะ ห้า
ห้า
สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
สามสิบ
โอเคค่ะวันนี้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะท่านแม่อ่ะ student, are you ready?
Yes, we are.
อ่ะต่อไปนะคะ step one นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบวกจำนวนโดยให้เด็กๆใช้กระดาน ซี พี เอ นะคะ step one ค่ะ ทุกคนพร้อม
พร้อม
ทุกคนพร้อม พร้อม ทุกคนพร้อม พร้อม Step one ค่ะ three
Plus four.
Three plus four ที่กระดานของนักเรียนนะคะ จะมีจำนวนแถวบนค่ะ ตัวตั้งคือ สาม ตัวบวกคือ สี่ นะคะ ใส่กระดานเข้าไปค่ะ ตัวบวกคือ สาม บวก สี่ ตัวตั้งผลลัพธ์จะได้ ตัวตั้งผลลัพธ์ได้ไหนคะ
Seven.
Seven. ทุกคนพร้อม เคลียร์กระดานค่ะ Step two ค่ะ two
Two plus one.
Plus
One.
One two plus one
Three.
ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ
Two.
ตัวตั้งคือ
Two.
Two ตัวบวกคือ
One.
One คำตอบคือ ได้เท่าไหร่คะ
สามสิบ
ดังนั้นคำตอบข้อนี้ค่ะ twenty-three plus fourteen equal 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 twenty
Seven.
Two plus one.
Thirty.
Thirty เท่าไหร่คะ
Thirty-two. Thirty-seven.
Thirty seven correct ค่ะ ถูกต้องค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ Next ทุกคนเคลียร์กระดานค่ะ Are you ready?
Yes, we are.
Again, one more time. Two plus four ตัวตั้งคือ สอง บวกด้วย สี่ คำตอบคือ Count all together. One.
Two.
Very good ครับ your hand ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ ห้าคือห้าบวกด้วยสามคำตอบคือ eight โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ step two
One plus three
three plus one three equal four Step three.
Two
Are you ready?
plus one two plus one
Two plus
three.
Equal three คำตอบข้อนี้จะได้เท่าไหร่คะ
สามร้อยสี่แปด
เท่าไหร่คะ
สามร้อย
สามร้อยสี่สิบแปด very good ค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากค่ะ Ready?
Yes, we are.
Step one three plus four three plus four สามบวกสี่ตัวตั้งคือสามบวกด้วยสี่ three plus four
Seven. Seven.
seven
Seven. Seven.
Very good. Clear the board. Clear the board. Step two พร้อม พร้อม
One.
Step two two plus one
Three.
plus one
Three.
Finish. Clear the board. Right hand ตามตรงคำตอบของเราจะได้เท่าไหร่คะ
Seven.
เท่าไหร่คะ
Seven. Thirty-seven. Seven.
Thirty seven.
Seven.
Are you ready?
Yes, we are.
Step one three plus four ตัวตั้งคือสามตัวบวกคือสี่
Seven. Seven.
Answer
Seven.
คำตอบคือเท่าไหร่คะ
Seven.
Seven. Clear the board. Step two ทุกคนพร้อม
พร้อม
ทุกคนพร้อม
พร้อม
Step two two Plus one.
วี
Answer.
วี
คำตอบที่ได้ในข้อนี้คือเท่าไหร่คะ
Thirty
Thirty.
วี
เก่งมาก อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปขอเชิญพี่ๆที่เป็น helper นะคะ มาแจกแบบฝึกหัด ซี พี เอ ให้กับเพื่อนๆอ่ะขอ helper พี่เคนกับ helper พี่พิมพ์ค่ะเดินออกมาเลยนะคะ มาเลย ตั้งตัวตรง ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ เดินเลยค่ะลูกแจกเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะลูก เดินกลับไปหน้าที่เลย ขอบคุณพี่ helper ทั้งสองท่านด้วยนะคะ อ่าต่อไปค่ะ Open your page นักเรียนได้แบบฝึกหัดทุกคนแล้วนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปต่อจากหน้าที่นักเรียนทำไว้นะคะ เป็น แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในการหลักการสอน ซี พี เอ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่า ซี พี เอ กันก่อนค่ะอ่าทุกคนเปิดไปหน้านี้นะคะ อ่าเปิดไปเลยค่ะ นี่นะคะหน้านี้ค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกค่ะเปิดไปค่ะ ทุกคนเปิดไปหน้านี้นะคะ เจอยังเอ่ยใครยังไม่เจอคะยกมือขึ้นค่ะ Show hand please ใครยังไม่เจอเปิดหน้านี้นะคะอ่าต่อไปค่ะถ้าเรียนวงวาดไฮไลท์นะคะคำว่า ซี พี เอ โอเคค่ะ Student, are you ready?
Yes, we are.
โอเค เอาสีขึ้นมาไฮไลท์ด้วยนะคะอ่าทุกคนเอาสีขึ้นมาค่ะ หยิบสีขึ้นมาวางบนโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการไฮไลท์นะคะ คำว่าความหมายของคำว่า ซี พี เอ นะคะ อ่ามาดู C ค่ะ C ตัวแรกค่ะนักเรียน spell ค่ะ C ออกเสียง C ค่ะ C ตัวแรกคือตัวอะไรคะ C concrete brother C concrete spell concrete one two three start.
C O N C R E T E concrete
อ่ะไฮไลท์คำว่า concrete ตัว C concrete ที่เราพูดถึงนะตอนนี้หมายถึงอะไรคะ
จับต้องได้
อะไรนะคะ
ได้ จะต้องได้
จับต้องได้ สิ่งที่จับต้องได้มีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างเช่น
ดินสอ
ดินสอ ฝา มีอะไรอีกคะที่จับต้องได้
ลูกนุ่มนิ่ม ลูกนุ่มนิ่มไม้ไอติม
ลูกนุ่มนิ่ม ไม้ไอติม มีอะไรอีกคะ สิ่งที่เราจับต้องได้
ไม้หนีบ
มีฝา โอเคค่ะ ทุกคนไฮไลท์ concrete อ่ะ ระบายสีไฮไลท์คำว่า concrete ค่ะ ระบายสีไปที่ C O N แล้วทำเครื่องหมายเท่ากับ แล้ววาดภาพสิ่งที่จับต้องได้หนึ่งอย่างข้างๆตัว E ค่ะ อ่ะทำเลยค่ะ ระบายสี concrete ค่ะ อ่ะ ระบายสี concrete ตรงนี้ค่ะ ระบายไปเลยค่ะ C O N แล้วก็เท่ากับ อ่ะไฮไลท์คำว่า concrete นะคะ สิ่งที่จับต้องได้ อ่ะแล้วก็ทำเครื่องหมายเท่ากับ อ่ะเท่ากับสิ่งที่จับต้องได้คืออะไรคะ อ่ะยังไม่ concrete เลยค่ะ ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ อ่ะไฮไลท์ค่ะคำว่า concrete แล้วเรียนก็เขียนนะคะ concrete ที่จับต้องได้ เช่นแอปเปิลส้มวาดหนึ่งผล ต่อไปช่องที่สองค่ะ P ตัว P คืออะไรคะ
Pictorial
pictorial นะคะ pictorial spell pictorial one two three go
P I C
P I
T O R I A L Pictorial
pictorial แปลว่าอะไรคะ pictorial
เป็นภาพเป็นภาพ
อะไรคะ อะไรคะ
เป็นภาพ
แปลงเป็นภาพนะคะทุกคนไฮไลท์คำว่า pictorial ค่ะ ไฮไลท์ pictorial ค่ะ ภาพที่เราพูดถึงนี้มีภาพเป็นลักษณะแบบไหนคะ ภาพแบบไหนคะ ที่เราเห็นเป็นภาพ สามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ อะไรอีกคะวงกลม
วงกลม สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม อ่ะทุกคนวาดภาพค่ะ ด้านข้างตัว T
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ทำสัญลักษณ์ค่ะ
เราแล้วไปใช่ไหม
ทำสัญลักษณ์ด้านข้างค่ะ ทำสัญลักษณ์ด้วยค่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมที่หนูพูดถึงอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์อะไร ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ A
เอ
A พูดถึงอะไรคะ
Abstract Abstract
abstract very good abstract spell abstract
A
B
B E R A
ค่ะ
Two plus one.
two plus one next ขอคำตอบตัวอย่างต่อไปค่ะ
Four plus four.
Four plus four สัญลักษณ์ต่อไปค่ะ Three plus two โอเคค่ะ ขอสัญลักษณ์ตัวอื่นที่ไม่เป็น sentence นะคะ อะไรบ้างที่ไม่ใช่ sentence แต่เป็นสัญลักษณ์ที่เราพูดถึง เช่น เครื่องหมาย
บวก
เครื่องหมายบวก เก่งมากค่ะเครื่องหมหมายลบเครื่องหมายเท่ากับนะคะ
เครื่องหมายลบ เท่ากับ วงกลม
วงกลมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เก่งมากค่ะ
สามเหลี่ยม
อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเก่งมาก อ่ะต่อไปเป็นตัวที่สองค่ะ P พูดถึงอะไรคะตัว P pictorial spell pictorial ค่ะ P
I C T O R I A L
pictorial
pictorial
เห็นเป็นอะไรคะ pictorial อ่าเห็นเป็นภาพค่ะ ทุกคนค่ะทำเป็นภาพค่ะในช่องค่ะ ช่องแรกค่ะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นเป็นภาพแถวละห้านะคะ แถวละห้าทำให้เป็นช่องนะคะ one two three four five เราจะได้สองแถวนะคะ แถวละห้าสองแถวกับอีกจำนวนกี่กี่แถวคะ
สอง
สองถูกต้องค่ะ เราจะทำเป็นสองนะคะ ให้เห็นเป็นภาพอ่ะอันนี้คือภาพของไข่นะคะจำนวนสิบสองฟอง ต่อไปค่ะ เป็นภาพของไข่เป็ด ไข่เป็ดค่ะ ต่อไปเป็นภาพของไข่เป็ดทั้งหมดสิบสี่ฟอง เราจะแบ่งเป็นสองแถวนับเพิ่มทีละห้านะคะ นับเพิ่มทีละห้า สองแถวนับเพิ่มทีละห้าอ่ะสองแถวนับเพิ่มทีละห้านะคะอ่ะทีละห้า one two three four five one two three four five บวกอีกกี่ฟองคะ
สี่
สี่ฟองอ่ะจะได้จำนวนของไข่เป็ดทั้งหมดสิบสี่ฟองแปลงเป็นภาพ จากภาพเราต้องทำให้เป็นอะไรคะ A ตัวสุดท้ายสัญลักษณ์ A F
แอสแต
abstract A abstract ค่ะ เราจะแปลงเป็นสัญลักษณ์ได้อะไรบวกกับอะไรคะ ได้เป็นอะไรคะสิบเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง twelve plus
Fourteen.
fourteen equal equal เท่าไหร่คะ Step one two plus four ได้เท่าไหร่ two plus four equal
Twenty-six.
eight one plus one equal
Twenty-six.
twenty-six two plus four equal six นะคะ สัญลักษณ์จะได้เป็น สิบสอง บวก สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวสุดท้ายคือ A abstract ที่เราแปลออกมาเป็นสัญลักษณ์ ตัวเลขของนักเรียนสามารถมีความแตกต่างกันออกไปได้นะคะ สามารถรวมกันแล้วได้ ยี่สิบหก นะคะ อันนี้เรียกว่า A ตัวสุดท้าย abstract ที่หมายถึงสัญลักษณ์นะคะ จากโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่คะ
สิบแปด ยี่สิบหก
คำตอบคือ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก อ่ะ A abstract สัญลักษณ์ได้อะไรบ้างคะ สิบสอง บวก
สิบสี่
สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ สรุปแล้วนะคะ A C con อะไรคะ C คือ
ยี่
C concrete เห็นเป็นภาพ ต่อไปค่ะ P
Pictorial
Pictorial เห็นเป็นภาพ และ A abstract คือ
สัญลักษณ์ อะไรนะ
สัญลักษณ์ อันนี้ก็คือในการทำกระบวนการของ ซี พี เอ นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ Student keep everything in the deck. อ่ะ keep เลยค่ะ ทุกคนเก็บลงไปใต้โต๊ะเลยนะคะ อ่า เรามาสรุปร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของ ซี พี เอ นะคะ อ่า เก็บลงไปเร็วเลยค่ะ ไม่ต้องจับโต๊ะนะลูก เก็บลงไปเฉยๆก่อน มาสเตอร์ตรงนี้ตัด ตัด ตัด อ่า แล้วที่เราจะเข้าสู่บทสรุปของคำว่า ซี พี เอ นะคะ C ตัวแรกหมายถึงอะไรคะ
คนนี้
C concrete เห็นเป็นจับ
ห้า
เป็นสิ่งที่จับต้อง
ได้
ได้นะคะ P ตัวที่สองคือ
พิคโทเรีย
Pictorial เห็นเป็น
ห้า
และตัวสุดท้ายค่ะ A
เอส ตยะ
หมายถึงสัญลักษณ์นะคะ อันนี้ก็คือกระบวนการของ ซี พี เอ นะคะ ในการทำแบบฝึกหัดครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ ยกมือขึ้นค่ะ ไม่มีนะ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
อ่าโอเคค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาสรุปกับการนับเพิ่มทีละห้าเด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจเข้าใจครับ
อ่าการนับเพิ่มทีละห้าโดยใช้กระบวนการ ซี พี เอ อ่ะเด็กๆช่วยบอก teacher โรสหน่อยค่ะการนับเพิ่มทีละห้าเป็นการนับเพิ่มจำนวนครั้งละ
ห้า
บวกกับจำนวนเริ่มต้นและก็บวกด้วยจำนวนเดิมต่อไปตามลำดับครั้งละเท่าไหร่คะ
ห้า
ครั้งละห้าอ่าโอเคค่ะนั้นเข้าใจแล้วกระบวนการ ซี พี เอ ของเราที่พูดถึง C หมายถึงตัว
คอนกรี
concrete concrete หมายถึงอะไรคะ
ต จับต้องได้
จับต้องได้ต่อไปค่ะ P
พี่เดี
ข้อเดียวเห็นเป็น
ยว ห้า
และตัวสุดท้าย A
แอสแป
หมายถึง
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์โอเค very good good job โอเคค่ะเอ่อ clap your hand ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยนะคะ โอเคงั้น teacher ก็ขอเอ่อ thank you เด็กๆทุกคนเลยนะคะ อ่า leader บอกค่ะ
I have the say thank you teacher. Teacher Nan one two three start. Thank you teacher ชาชา
ขอบคุณค่ะ